หลวงปู่อุทานออกมาว่า ห้วย แสดงว่าบ่นับถืออาตมาตัวนี่ ฆราวาสท่านนั้นรีบปฏิเสธว่า บ่แม่นจั่งซั้นครับหลวงปู่ ผมยังเคารพศรัทธาหลวงปู่อยู่คือเก่าแหละ หลวงปู่พูดต่อไปว่า เอา ไสว่าบ่นับถือพระสงฆ์ละเมื่อกี้ ฆราวาสท่านนั้นก็เลยตอบว่า กะเว้นหลวงปู่ไว้องค์หนึ่งล่ะครับผม ทีนี้หลวงปู่จึงพูดประโยคหนึ่งออกมาซึ่งทำให้เขาต้องคิดหนักว่า บ้า มาเว้นหลวงปู่ไว้องค์เดียวจั่งซี้ ก็แสดงว่าหลวงปู่นี่ก็บ่แม่นพระสงฆ์ซั้นตั๊ว หลวงปู่จึงได้พูดธรรมะเพื่อเป็นข้อคิดเตือนสติแก่เขา เป็นลักษณะแบบถามตอบว่า บักหล่าเอ้ย เวลาเขาสิไปหาเอาทองคำนั่น เขาไปหาเอามาจากไส เขาตอบว่า ไปขุดดินแล้วกะฮ่อนเอาทองมาครับ เออ แล้วดินล่ะ มันหลายกว่าหรือว่าทองมันหลายกว่าล่ะ ดินหลายกว่าครับ ฮ่อนทองมาจากดิน แล้วก็สิได้ทองแค่นิดเดียวเอง หลวงปู่ได้สอนต่อไปว่า มันก็คือพระสงฆ์เฮานี่แหละ พระสงฆ์ก็ฮ่อนมาจากลูกชาวบ้าน มาเป็นลูกสมมุติสงฆ์ บ่แม่นเป็นพระอรหันต์มาก่อนแล้วจึงมาบวชเด้อ มันก็เลยมีดีบ้าง มีเสียบ้างเป็นธรรมดา จะให้มีแต่ดีเบิดมันก็บ่ได้ จะให้มันมีแต่เสียเบิดมันก็บ่ได้ ส่วนใดที่มันเป็นดินก็อย่าเอาตั๊ว เอาแต่ส่วนที่มันเป็นทองหวา ถ้าโตเชื่อหลวงปู่ ถ้าโตเคารพหลวงปู่ ก็จงเชื่อว่า พระผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบน่ะยังมีอีกหลาย อย่าสิเหมาว่าบ่ดีไปเบิด ขนาดเจ้าเองก็ยังมีข้อเสียอยู่ จะให้ดีทั้งเบิดทั้งโลกก็บ่ได้ พระรัตนตรัยน่ะ เปรียบเสมือนกับไม้สามลำค้ำกันไว้อยู่ เอาออกอันใดอันหนึ่งมันก็ล้ม จำไว้เด้อล่ะ พระเฮานี่ก็คือจั่งนักเรียนนี่แหละ ผู้เพิ่นเป็นพระอริยะคือผู้เพิ่นสอบผ่าน ผู้ที่เป็นข่าวคือผู้สอบตก ให้เฮาสงสารคนสอบตก อย่าไปเกลียดไปซังคนสอบตก เพราะว่าบ่มีไผดอกที่เขาอยากจะสอบตก เข้าใจบ่ ถอดคำสอนของหลวงปู่เป็นภาษาไทยเพื่อความเข้าใจง่ายว่า ทองคำที่ร่อนเอามาจากดินนั้น มันก็เหมือนกับพระสงฆ์นั่นแหละ พระสงฆ์ก็ร่อนมาจากลูกชาวบ้าน มาเป็นลูกสมมุติสงฆ์ ไม่ใช่จะเป็นพระอรหันต์แล้วมาบวชเมื่อไหร่ มันจึงมีดีบ้างเสียบ้าง จะให้ดีทั้งหมดมันก็ทำไม่ได้ หรือจะให้มันเสียทั้งหมดมันก็ทำไม่ได้ ส่วนไหนที่มันเป็นดินก็อย่าเอา เอาส่วนที่มันเป็นทองสิ ถ้าเชื่อหลวงปู่ ถ้าเคารพหลวงปู่ก็จงเชื่อว่า พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังมีอีกมากมาย อย่า